นิทานเรื่องนางตานี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบไปด้วยป่าดงดิบ มีต้นกล้วยตานีต้นใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า ต้นกล้วยนี้มีความพิเศษตรงที่มีนางตานีอาศัยอยู่ เธอมีรูปร่างงดงามใบหน้าสวยสง่า แต่เธอกลับเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในป่า เพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอกับมนุษย์ วันหนึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านต่างพากัน เล่าลือถึงต้นกล้วยที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่า หนุ่ม ตัดสินใจจะไปพิสูจน์ความจริง เขาเดินทางเข้าไปในป่า จนพบกับต้นกล้วยตานี เมื่อเขาได้เห็นนางตานีเขาก็รู้สึกประหลาดใจในความงดงามของเธอ หนุ่มพยายามพูดคุย และทำความรู้จักกับนางตานี โดยแสดงความจริงใจและเคารพ นางตานีเห็นความจริงใจของหนุ่ม จึงออกมาปรากฏตัวและพูดคุยกับเขา ทั้งสองได้แบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิต หนุ่มได้เรียนรู้ว่านางตานีไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นเพียงวิญญาณที่ต้องการความเข้าใจและการยอมรับ คติสอนใจจากนิทานเรื่องนี้คืออย่าตัดสินใครจากภายนอก หรือจากคำพูดของผู้อื่น แต่จงเปิดใจและเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น เพราะบางครั้งสิ่งที่เราไม่รู้หรือไม่เข้าใจ อาจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและงดงามกว่าที่เราคิด